วันนี้มาสอนท่ามกลางแมกไม้ อืม วิวสวยเดี๋ยวสิให้เบิงพูดก่อนนะคะ คำศัพท์ที่คนไทยนำมาพูดนะเอ่อบางครั้งก็ทับศัพท์หรือว่าออกเสียงนะคะ แล้วมันอาจจะเพี้ยนจากภาษาอังกฤษไปนิดนึงนะคะอ่ะตัวแรกเลย ตัวนี้อืมนะคะน้องแซดน้องแบบ so sad เกิดมาก็ so sad เลยนะคะ จริงๆแล้วตัวนี้นะคะออกเสียงได้สองแบบนะจ๊ะ ก็คือ Z Z นะคะ จะเป็นเหมือนสระเอยาวๆใช่ปะเออ Z อย่างเงี้ยนะคะ เออ นี่แบบ British แล้วก็ถ้าเป็น American ก็จะเป็น Z Z กีคิดว่าน่าจะเป็นเพราะว่าเอ่อเราได้ยินเสียงสั่นของเขา เออ z z ทำให้เราฟังดูเหมือนเป็นสระแอ sad อย่างเงี้ยนะ เออ ที่แท้มันบ่แม่นเด้อจ้ะอ่ะคำต่อไปนะคะ คือคำว่า store คือคำว่า store คือคนไทยก็จะเรียก store store สระโอใช่ไหม จริงๆ มันเป็นสระอนะคะ อ แต่ว่าอแบบ ถ้าเป็นอแบบ American ก็จะเป็น or แล้วมีตัว R ใช่ไหมคะ store เนี่ยใช่ไหมคะ แต่ถ้าเป็นอ่า British นะคะ จะคล้ายกับสระโอมากเลยนะคะ จะเป็น store store มัน o แบบนี้นะคะ แต่จริงๆ เป็นสระอนะคะทุกคนไม่ใช่สระโอค่ะเนี่ยคำต่อไปคือคำว่าเอ่อ fitness คือปกติไม่ไม่ได้ไม่ได้แบบว่าออกเสียงผิดนะ แต่ว่าฝอเขาไม่ได้ใช้คำนี้นะคะ เวลาที่เขาไปออกกำลังกายที่ fitness center อย่างเงี้ยนะเออแต่จริงๆก็ไม่ได้บอกว่าเออไปฟิตเนสไปฟิตเนสอะไรเงี้ยไม่ใช่นะคะเขาก็จะพูดว่า I I'm going to the gym นะคะ gym gym นะคะ แล้วก็ตัวเนี้ยภาษาไทยก็จะเป็นโรงยิมใช่ไหมยิมนะคะ แต่จริงๆก็เป็น j j sound นะคะ ก็เป็นเอ่อ I'm going to the gym นะคะ แต่ถ้าอยากใช้คำว่า fitness ให้ใช้คำว่า I'm going to fitness center นะคะ ต่อไปคำว่า footpath อ่าฟุตบาทอ๋อนั่นล่ะผู้ใดก็รู้จักดอกฟุตบาทอะแหมอืม แต่ภาษาอังกฤษนะคะออกเสียงว่า footpath footpath นะ อันนี้ออกแบบ British เนาะ แล้วก็ American น่าจะเป็น footpath แต่จริงๆ เขาไม่ได้ไม่น่าจะเรียกคำนี้นะคะคำนี้น่าจะไม่ใช่ของ American นะคะ footpath footpath แล้วก็ต่อไปกางเกงยีนนะคะ jeans jeans นะคะ ไม่ใช่ยอยักษ์เด้อเออ เป็น J นะคะ jeans แล้วก็คำว่า staple เออใครเรียก staple เหมือนเราบ้างนะคะ ภาษาอังกฤษนะคะเรียกว่า stapler stapler อืม stapler stapler โอเค สุดท้ายคำว่า data เออ ภาษาอังกฤษนะคะ data data สระเอะนะ data.